สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปโลกใหม่กันใน Pet Simulator นะคะ เห็นบันไดสีเขียวข้างหน้าเราไหม อันนี้นะคะเป็นโลกใหม่ก็คือ Pixel World นะคะ นี่ทุกอย่างจะกลายเป็น Pixel หมดเลย นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Pixel World กันเลยนะคะ เข้ามาถึงปุ๊บก็ได้สัตว์เลี้ยงเลยค่ะ นี่ โอ้โห โหเป็นเรนโบว์ด้วยอะปกติเขาได้กันอย่างนี้ไหมคะเนี่ย เป็นของขวัญนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในโลกใหม่นี้นะคะ โหดูสิ ผ่านด่านแรกเท่าไหร่เนี่ย สิบห้า เอ็ม ตอนนี้นะคะเรามีอยู่ สองร้อยสิบห้า เอ็ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์เกมกันเลย ผ่านด่านตรงนี้ก่อนนะคะ ไปเลย ผ่าน สิบห้า เอ็ม นี่ได้แน่นอนนะคะ นี่ ข้างหน้าเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม นี่ดูดีเลยทีเดียว เด็กๆเก็บ อ่า น่าจะผ่านได้แล้ว เอาเลยค่ะ หูอันนั้นพันล้านน่ะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะตรงนี้ เพราะว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นี่ เสียเวลานิดนึง เพื่อที่จะเคลียร์เกมด่านนี้นะคะ Pixel World อ่า นี่เลย น้องๆเขาก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เลยนะ ไม่ค่อยได้เปิดไข่เท่าไหร่ เปิดเฉพาะตู้ที่อยากได้จริงๆ เก็บเลยทุกคน เก็บมาเลยเด็กๆ ดูดีเชียวค่ะ นี่แล้วเราก็วิ่งเก็บเพชรเก็บเหรียญของเราไปนะคะ อ๋อ วิธีการที่เราจะได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือใช้นี่เลยตัวช่วยนะ ตัวช่วยก็จะทำให้ได้เหรียญเพิ่ม แล้วก็มีพลังของน้องๆเพิ่มขึ้นมา แต่ Pixel World นี้ก็น่ารักมากๆเลยนะ ดูสิ ต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบ Pixel Pixel นะ โอ้ น่ารักต้นไม้ข้างบนนี้ก็ใช่ด้วยนะคะ แม้กระทั่งท้องฟ้าเองก็ยังเป็นแบบพิกเซลนะ โอ้ น่ารักมากเลย
มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราได้ สี่ร้อย เกือบจะ ห้าร้อย ล้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังขยันขันแข็ง นี่ดูสิเราก็วิ่งเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ มีการสะสม loot bag ไปด้วย ก็ใช้เวลาไม่นานมากอย่างที่คิดไว้เลยนะคะ โอ้จะ ห้าร้อย ล้านแล้ว ดีใจมากเลย อ้าว ตอนนี้นะคะ เก้าร้อย ล้านแล้วค่ะเราจะได้ถึง หนึ่งพัน ล้านแล้วนะคะทุกคน หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะผ่านด่านรอบนี้ไปแล้ว โอเคเลย อีกนิดเดียวนะคะ ดูสิเนี่ย โอ้ ตรงนี้เราเก็บมาหมดแล้วด้วย อืม ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ หนึ่งพัน ล้านเหรียญแล้ว เอาล่ะ เข้าไปได้เลย โอ้ หีบสมบัติยักษ์อยู่ข้างหน้าเราแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นยังไงล่ะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเรามีไข่ใบไหนบ้างนะคะ มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนบ้างนะคะ ดูนี่ มีเสือด้วยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวมังกรนะคะ โอ้อยากได้ตัวนี้มากเลย แต่ละใบนะคะก็น่ารักมากเลย โอ้ มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นพิกเซลเยอะเลยค่ะ นี่มีตัวใหญ่ด้วยตรงนี้ โอ้ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใบนี้กันนะคะ โอเค ไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง จริงๆก็อยากได้ตัวใหญ่กับเขาเหมือนกันนะ แอบลุ้นเหมือนกันนะคะ โอ้ ใบแรกเราจะได้อะไร โอ้โห Legendary มาเลยค่ะ เป็นหมาป่านะคะ อีกใบล่ะ ว้าว Legendary อีกแล้ว โอ้ Legendary ออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้คืออะไร โอ้โห Legendary สองตัวไปเลย สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอเค งั้นไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอเปิดสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ